안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นสีฟ้าๆข้างหลังที่ตั้งอยู่นั่นไหมคะ นั่นเขาเรียกว่าส้วมหลุมค่ะทุกคน ส้วมหลุมค่ะ ถ้าใครเคยมาทำงานสวนงานฟาร์มที่เกาหลีต้องรู้จักคำว่าส้วมหลุมค่ะ ที่เขาเรียกส้วมหลุมเพราะว่ามันไม่มีน้ำราดค่ะทุกคน เข้าไปมันก็จะเป็นแค่ชักโครกนั่งแล้วก็ขับถ่ายปล่อยลงไปเลยค่ะ บางสวนเขาก็จะมีกระดาษทิชชู่ให้นะคะ บางสวนอาจจะไม่มีกระดาษทิชชู่ให้ค่ะ ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่เข้าไปเองค่ะ ทุกคนอยากชมบรรยากาศข้างในไหมคะว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมนะคะ แต่ขอแนะนำว่าใครที่เพิ่งทานข้าวมาใหม่ๆ ไม่แนะนำให้ชมนะคะ ทุกคนต้องทำใจหน่อยนะคะ ถ้าใครจะชม เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมค่ะทุกคนไปค่ะ ชมบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้มันก็จะเป็นถังแบบนี้ค่ะทุกคน ข้างล่างก็จะโล่งค่ะทุกคน ไม่มีอะไรค่ะข้างล่าง ถ้าปล่อยลงไปก็คงจะไหลไปตามน้ำค่ะ เดี๋ยว ทำใจหน่อยนะคะทุกคน ดูบรรยากาศข้างในค่ะ แทนแทนแทน นี่ค่ะทุกคนส้วมหลุม มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีรูระบายอากาศข้างบนค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างในค่ะ ขออภัยนะคะทุกคน ใครทานข้าวมาใหม่ๆต้องขออภัยนะคะ เนี่ย ปล่อยไม่มีน้ำราดค่ะ ทิชชู่ก็จะไปกองกันอยู่อย่างนั้นนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วกลิ่นค่ะทุกคน กลิ่น กลิ่นค่ะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ กระดาษทิชชู่กองเต็มเลยค่ะ เนี่ยสวนข้างๆค่ะ เป็นสวนไอ้สวนมะเขือเทศค่ะ ก็จะมีคนงานต่างชาติอะไรนี่ค่ะ มามาทำ บอกแล้วค่ะว่ามันไม่มีน้ำราดค่ะ จะมีแต่กระดาษทิชชู่ พอใช้เสร็จก็ปล่อยลงไปอย่างนั้นนะคะ มันก็กองเต็มน่ะ ไม่รู้ว่า เขาทำกำจัดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนเคยไปทำงานรับจ้างเก็บมะเขือเทศสวนอื่นนะคะ ตอนนั้นปวดท้องมากๆเลยค่ะ ปวดจริงๆค่ะ ปวดแบบทรมานมากเออ เราก็ เราก็ เราก็ไม่อยากเข้านะคะ พอเข้าไปมันกลิ่นมันทนไม่ได้เลยค่ะ กลิ่นมันเหม็นมากเลยอะ แต่ถ้าเราปวดจริงๆ ทนไม่ไหวจริงๆอะ เราจำเป็นก็ต้องเข้าค่ะ เข้าไปที่ต้องนั่งอุดอย่างเงี้ย อุด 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 แล้วก็กระดาษทิชชู่ เอานั้นแหละค่ะ ออกมาไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลยค่ะ ที่เคยปวดสุดๆนะคะ เพราะว่ามันทนไม่ไหวจริงๆค่ะ แต่ถ้าเป็นสวนของเราเองเออสวนของเรานะ แล้วก็มีป่าข้างๆ แล้วก็ไปหาขุดหลุม หลบๆขุดหลุมเอาตามเนี้ยค่ะ ถ้าสวนของเราอย่างเงี้ย สวนของเรา แล้วก็ขุดหลุมฝังกบเอา แต่ถ้าไปสวนของคนอื่นนี่มัน ก็ต้องไปหาตามป่าตามอะไรค่ะ หลบๆทรมานจำเป็นก็ต้องเข้าบางที <laughs> เวลาไปทำงานนี่ต้องพยายามไม่กินของที่ทำให้ปวดท้องค่ะ พวกของเปรี้ยวของดอง พวกส้มตำอะไรนี่จะไม่กินค่ะ เพราะว่าเรารู้ร่างกายเราดีค่ะ ถ้าเรากินของพวกนั้นปุ๊บเราเวลาเราไปทำงานเนี่ยมันปวดท้องมันเป็นปัญหากับเรา <laughs> ก็เลยพยายามจะไม่กินอะไรของแบบนั้นค่ะ อย่างที่เห็นค่ะบรรยากาศ ถ้าใครมาทำงานสวนที่เกาหลีต้องทำใจนะคะ ตามสวนตามฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มีส้วมหลุมแบบนี้ให้ค่ะเฮาเป็นสวนที่มีคนงานประจำเขาก็จะมีห้องน้ำให้ค่ะ เป็นห้องน้ำห้องน้ำให้ใช้ แต่อันนี้คือเป็นสวนเหมือนเหมือนมาทำงานชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เลยทำส้วมหลุมแบบนี้ให้ค่ะ <laughs> เอาไว้เวลาฉุกเฉินค่ะส้วมหลุมอะไว้ยามฉุกเฉินค่ะ กบตัวโตกระโดดไปนู่นแล้วค่ะ กบ โดดดังจ้อมเลยค่ะ กบกบใหญ่ค่ะ กบกบกบมาจากส้วม <laughs> มาจากส้วม